ทึ่งทั่วโลกชุด The Asia Hunter ฮ่องกง ประเทศที่อายุยืนที่สุดในโลก ผู้หญิงเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหก และผู้ชายอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เรารีบมาทันทีที่ทราบข่าวครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเกือบ สอง ล้านคนเป็นผู้สูงอายุ เราไปพบกับฮ่องกง ประเทศรักสุขภาพ เมืองแห่งความสุขกันเลยครับ
คุณปู่ครับ
ฮะ
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อ๋อก็เพิ่งจะแปดสิบห้า
แปดสิบห้าล่ะครับทานนี่สิครับคุณอายุเกินแปดสิบแน่นอน
กินอาหารที่นี่แล้วอายุยืนนะครับ
หรือเป็นยาอายุวัฒนะ คงต้องพิสูจน์แล้วครับว่าได้ผลจริงหรือไม่
อ่ากินตัวหนึ่งเนี่ยเท่ากับกินสองเท่าเลยล่ะครับ
ถึงเป็นยาแต่รสชาติก็ต้องอร่อย คนฮ่องกงที่นี่ไม่ว่าใครก็ชื่นชอบการรับประทาน
ชามละ แปดพัน ดอลลาร์ครับ
มีตั้งแต่อาหารสุดหรู ไปจนถึงอาหารจากวัตถุดิบสุดแปลกตา เคล็ดลับของความแข็งแรงรวมอยู่ที่นี่ครับ เราไปพบกับอาหารที่ทำให้คนฮ่องกงอายุยืนกันเลย ที่แรกของเราเป็นร้านที่มีชื่อเสียงด้านรสชาติมายาวนาน แม้ภายนอกจะดูเก่า แต่ก็รับรู้ถึงความพิเศษได้ครับ
เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ร้อยสามสิบปีได้
ผมทำงานตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วนะ พ่อผมเป็นคนก่อตั้งนะ
ลูกค้าประจำก็เลยเยอะอย่างที่เห็นครับ ทุกคนล้วนทานเมนูเดียวกัน ความจริงร้านนี้ขายเมนูเดียวมาร้อยปีแล้วครับ แล้วเราก็เกิดความสงสัยเกี่ยวกับกล่องที่เรียงรายอยู่นี้
ข้างในมีอะไรล่ะครับ
วัตถุดิบครับ ที่ยังสดใหม่และมีชีวิตอยู่เป็นของดีนะครับของดีทั้งนั้นเลย
วัตถุดิบของอาหารอายุยืนที่ว่า คงจะเป็นของที่ดีมากแน่ๆเลยครับ มันคืออะไร นี่มันงูตัวเป็นๆเลยนะครับ บิดไปบิดมาขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย หลังสุ่มเลือกผู้โชคดีก็จัดการแบบไม่รีรอครับ เพียงแค่ต้มกับยาจีนทั้งห้าอย่าง ซุปงู อาหารบำรุง ที่ทำให้ตัวเบาสบาย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หน้าตาซุปงูที่ดูคล้ายอาหารจีนที่ทำให้ใครหลายคนยอมเดินทางมาเป็นวัน
คือว่าถ้าได้กินซุปร้อนๆตอนหน้าหนาวเนี่ยครับ ร่างกายของเราก็จะอบอุ่นขึ้นครับ ซึ่งมันแก้หนาวได้ดีครับ
ถ้วยนี้ราคาประมาณ สองร้อย บาทครับ เป็นอาหารที่สบายทั้งกายทั้งกระเป๋าจริงๆ
ยิ่งถ้าได้กินถุงน้ำดีด้วย ร่างกายก็จะหายปวดเลยล่ะครับ ของดี
คุณปู่บอกว่า จะให้เราดูอะไรบางอย่างครับ แล้วนี่มันคืออะไรเหรอครับ นี่ก็คือ ถุงน้ำดีของงูสุดยอดยาอายุวัฒนะในตำนาน
เออนี่คือ
หลังจากใช้ฝีมืออันช่ำชองนำถุงน้ำดีออกมาจากงูแล้ว คุณปู่บอกว่าจุดสำคัญอยู่ที่การล้างด้วยเหล้าแรงๆก่อนหนึ่งครั้งแบบนี้ครับ เพียงแค่เจาะถุงน้ำดีให้ไหลออกมา แล้วผสมลงในเหล้า ยาอายุวัฒนะจากน้ำดีของงูถ้วยนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ งูแต่ละชนิดก็มีพิษต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นผู้ชมทางบ้านห้ามนำไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
ไม่ขมเลยสักนิดเดียว สบายมาก
โอ้
ถ้ากินนี่แล้วผิวพรรณจะสดใสขึ้นไม่เป็นไข้ด้วย ค่ะ
เคล็ดลับหน้าใสของคุณป้าท่านนี้ก็มาจากงูเช่นกันครับ
หืม เออ <laughs>
ว่าแล้วโปรดิวเซอร์ของเราก็ขอลองบ้าง
โอ้ย
เพียงแต่ว่ายังไม่ทันเข้าปากก็ทำหน้าบูดเบี้ยวซะแล้วครับ
อร่อยเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อมัน คล้ายไก่ครับหนึบหนึบเหนียวเหนียวแล้วก็ได้กลิ่นยาจีนที่ใส่ลงไปด้วย โอ้
แค่ได้ทานก็โชคดีแล้วครับ เอาละครับทิ้งงูไว้ข้างหลัง แล้วมาดูร้านต่อไปกันบ้างครับ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านขายของทั่วไปนะคะ แต่เป็นร้านขาย ชาเพื่อสุขภาพนะคะ
ชาสุขภาพที่ว่านั้นถูกแช่อยู่ในตู้เย็นของทางร้านจนแน่นขนัด ทุกตู้ล้วนเต็มไปด้วยชาสุขภาพหลากหลายชนิดมีให้เลือกดื่มครับ ว่าแต่ว่าอันไหนที่คนนิยมที่สุดครับ พอเปิดฝาออกคล้ายกับถั่วแดงกวนเลยครับ ดูไปดูมาก็คล้ายกับพุดดิ้งเหมือนกันนะเนี่ย รีบทานแล้วบอกหน่อยเถอะว่ามันคืออะไร ช็อกโกแลตเหรอครับหรือว่าถั่วแดง
เป็นวุ้นอะแต่รสเหมือน ยาจีนครับ
นี่เป็นเยลลี่เต่านะคะ เอ่อทำมาจากหนังท้องของเต่าแล้วก็สมุนไพร ช่วยลดไข้ได้ค่ะ แล้วก็ยังช่วยขจัดสารพิษในร่างกายได้อีกด้วยนะคะ เป็นชาสุขภาพที่ดีต่อระบบภายในของเรานะคะ มันดีต่อสุขภาพภายในมากๆเลยค่ะ
แล้วมันถ้วยเท่าไหร่ล่ะครับ
สี่สิบสองดอลลาร์ค่ะ นี่คือ สี่สิบสองดอลลาร์
อาหารที่นี่ยังสามารถหาได้ตามข้างทางอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทอด นึ่ง ย่าง ก็มีให้เห็นหลากหลาย เกาลัดที่ขาดไม่ได้ในช่วงหน้าหนาว หรือจะเป็นไข่ต้มสมุนไพรที่คนฮ่องกงโปรดปรานกัน นี่คือของว่างอีกหนึ่งอย่างที่มีสารอาหารครบถ้วนไม่แพ้กัน เพียงพอต่อหนึ่งมื้อเลยทีเดียวครับ สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นถ้าอยากรู้ก็ต้องลองเองครับ
เต้าหู้สดครับ แต่ข้างบนเนี่ย ใส่ได้หลายรสก็เลยมีหลายรสชาตินะอร่อยมากเลยครับ
เต้าหู้ที่ทั้งนุ่มทั้งอร่อยจนเป็นขวัญใจผู้สูงอายุหนึ่งถ้วยต่อหนึ่งที่ก็เพียงพอแล้วครับ
คุณปู่ครับ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
เออก็เพิ่งแปดสิบห้านะ
ว้าวคุณปู่แข็งแรงมากครับ
โอ้ เพิ่งแปดสิบห้าเหรอครับ
แปดสิบห้าครับ
โอ้โห
อาหารเพื่อสุขภาพที่นี่ เยอะน่าจะบอกให้ อย่างนี้พวกเต้าหู้แล้วก็ เยลลี่เต่า กินแล้วทำให้อายุยืนมากเลยผมชอบกินมาที่นี่บ่อยอร่อยมากด้วย
คราวนี้ ไปดูร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเหมือนฮ่องกงยามค่ำคืนกันบ้างครับ แถวที่ยาวตั้งแต่ทางเข้า จำนวนคนที่มารอทานอาหารร้านนี้น่าตกใจมากครับ ร้านนี้ขายอะไรกันแน่ทำไมคนถึงเยอะแบบนี้ครับ
ขายอะไรล่ะครับทำไมคิวยาวจังเลย
ที่นี่ขายอาหารที่มีชื่อเสียงมากในฮ่องกงค่ะ คิวก็เลยยาวแบบนี้ ยาวมากเลยค่ะ
คนฮ่องกงน่ะทานนี่ทุกหน้าหนาวเลยล่ะค่ะ
แค่ข้าวธรรมดาหนึ่งชามยังต้องต่อคิวขนาดนี้ พอมาถึงชามดินเผาก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ ความลับในชามดินเผาที่รอคอยเปิดออกแล้ว แต่เราก็ยังไม่ทราบอยู่ดีครับว่ามันคืออะไรกันแน่
เออข้าวหน้ากบค่ะ คนที่เนี่ยเขาชอบทานกันมากจริงๆนะคะ <laughs>
คนที่นี่นิยมนำกบมาทำเป็นอาหารเพราะช่วยฟื้นฟูกำลังได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากลอกหนังและก็ล้างให้สะอาด ก็นำไปวางบนข้าวแล้วก็นึ่งต่ออีกสักพัก ข้าวหน้ากบพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นอกจากนั้นยังทำพร้อมกันหลายหม้ออีกด้วย
วันหนึ่งก็พันชาม
รสชาติดีแถมยังได้ประโยชน์เข้าคอนเซปต์ชาวฮ่องกง ข้าวหน้ากบจึงกลายเป็นอาหารที่มีชื่อเสียง ไม่ต้องเติมอะไรเป็นพิเศษก็ครบเครื่องแล้วครับ หรือว่าเลือกหยอดซอสก็อร่อยไปอีกแบบ เครื่องในกบนอกจากจะดีสำหรับคนอ่อนแรง ยังมีโปรตีนสูงไขมันต่ำเหมาะแก่การไดเอทอีกด้วย เพราะแบบนี้คนทุกรุ่นทุกวัยจึงชอบทานกันครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมฮะ
อืมอร่อยค่ะ หวานด้วยค่ะ สุดยอดเลยอะ
ร้านต่อมาไม่เพียงแค่ชาวฮ่องกงแต่นักท่องเที่ยวก็เยอะเช่นกันครับ คนแน่นสมกับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงจริงๆซึ่งที่นี่ก็มีอาหารพิเศษที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเช่นกัน
เนื้อมันดีต่อร่างกายเพิ่มกำลังได้ด้วยนะครับของดีมากเนื้อไก่ล่ะครับ
เอออร่อยกว่าอีก
โอ้
อร่อยกว่าเนื้อไก่ครับนี่คือนกพิราบนะครับ
อืมมันเป็นเนื้อ
นั่นอร่อยจริงๆ
ใช่เนี่ยนกพิราบ
นกพิราบ
ใช่อร่อย
เลย
อาหารที่เห็นนี้ก็คือนกพิราบนั่นเองครับ วิธีทำก็ง่ายกว่าที่คิด เพียงแค่นำไปทอดในน้ำมันทั้งตัว ซึ่งเคล็ดลับจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละร้าน
อุณหภูมิน้ำมันข้างบนกับข้างล่างมันต่างกันนะครับเลยต้องราดแบบนี้ถึงจะสุกนะครับ
เคล็ดลับของร้านนี้ก็คือเมื่อทอดจนสุกพอประมาณแล้วจะยกขึ้นมาราดน้ำมันจนสุกทั่วทั้งตัว พิราบทอดของเราเสร็จแล้วครับ หน้าตาที่ดูคล้ายไก่ทอดแล้วรสชาติล่ะครับ
ปกติเวลาที่ชาวต่างชาติมากินเขาจะต้องสั่งเพิ่มตลอดเลยล่ะครับ
อาหารจากนกพิราบจานที่สอง จานนี้ถูกนำไปต้มจนหน้าตาคล้ายกับเนื้อหมูครับ นำเนื้อที่ต้ม และสมุนไพรของจีนใส่ลงไป ตามด้วยน้ำซุปร้อนๆ ดูคล้ายกับไก่ตุ๋นโสมของเกาหลีเหมือนกันนะครับ
เสร็จแล้วล่ะครับ
อ๋อไปนึ่งอีกครับอีกสองชั่วโมง เรียบร้อยแน่นอนครับ
ต้องนำไปนึ่งต่ออีกสองชั่วโมงสมกับเป็นอาหารอายุยืนจริงๆ
คนฮ่องกงส่วนใหญ่ใส่ใจเรื่องอาหารการกินครับ โดยเฉพาะเรื่องสารอาหารนะครับร้านเราเลยต้องใส่ใจเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
แล้วพิราบนึ่งสองชั่วโมงของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ หน้าตาพิราบนึ่งที่ออกมานั้น น้ำซุปที่เปลี่ยนสีไปจนน่าทาน ทำให้แค่เห็นก็มีแรงแล้วครับ เนื้อนกพิราบนอกจากจะดีต่อตับและร่างกายแล้วยังช่วยเรื่องระบบเลือดโดยเฉพาะโรคของผู้หญิงทำให้สาวๆชื่นชอบเป็นพิเศษครับ หน้าตาคล้ายไก่ตุ๋นโสมจริงๆด้วยล่ะครับ แล้วรสชาติจะเหมือนหรือเปล่านะ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
พูดเกาหลีได้ด้วยครับ
<chuckles> อร่อยหวานค่ะ มีกลิ่นหอม ยอดเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฉันเหรอคะ
ครับ
ฉันเจ็ดสิบสามค่ะ
โอ้โหยังเด็กอยู่เลยครับ
ว้าวหน้าเด็กมากครับ
โอ้ เหรอคะ <chuckles> แหม
ทานอาหารดีก็เลยดูเด็กกว่าอายุนะคะ
อ๋อครับครับครับ
อืม
ไปพบอาหารอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ที่นี่ขายอะไรล่ะครับ
ขายอาหารฮ่องกงหลายอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะรังนกนางแอ่นนะคะ
รังนกเหรอครับ ดูเหมือนจะเป็นของที่วางเรียงอยู่บนนั้น แต่ปกติรังนกทำจากกิ่งไม้นี่ครับ รังนกนางแอ่นนี่พิเศษจริงๆ
ทำไมถึงต้องกินรังนกครับ
เมื่อก่อนรังนกมันมีราคาแพงนะ เพราะเป็นของหายากคนก็เลยนิยมอะยิ่งเป็นรังนกที่ผิวสวย แล้วก็ไม่ติดโรคด้วย ก็ยิ่งนิยมเข้าไปใหญ่
ถ้าเท่านี้ก็ แปดพัน ดอลลาร์ครับ ไม่แพงแล้วครับ
รังนกนี้จะถูกนำไปแปรรูปเป็นซุปรังนกนั่นเองครับ เพราะราคาที่ค่อนข้างแพง คนฮ่องกงจึงอยากลิ้มลองสักครั้งหนึ่ง เพียงแค่นำกระเพาะปลามาต้มแล้วก็ราดลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หรือว่าจะนำมาปั่นกับอัลมอนด์แล้วก็นำไปต้มเป็นของหวานก็ได้เช่นเดียวกัน หนึ่งชุดนี้ประมาณ สองพันสองร้อย บาทครับ ถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับประเทศอื่น แล้วรสชาติล่ะครับ
อร่อยมากเลยครับ
ชิมรสชาติไม่หยุดแบบนี้ น่าจะประทับใจมากจริงๆ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
แหมมันชุ่มคอนะแถมได้รสชาติอัลมอนด์ด้วยนะครับ ดีมากเลยครับ
โปรดิวเซอร์ขอลองชิมบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อธิบายยากเหมือนกันนะครับ ออกแนวชุ่มคอ คล้ายๆเยลลี่ที่ชุ่มคอเลยละครับ
อืม
กินดีมากเลยครับ
อืม ครับใช่ ใช่เลยครับ
<laughs> ฟังดูเรื่องด้วยเหรอครับ
อืมอ๋อครับรู้เรื่องครับ รู้เรื่อง
วันนี้มีคนรู้ภาษาเกาหลีเยอะ
<laughs> เก่งครับ
<laughs> ครับ
เลยนะครับ แม้จะเริ่มดึกแล้วแต่ว่าร้านนี้ก็ยังมีลูกค้าต่อคิวอยู่เช่นกันครับ ในร้านคนก็แน่น สรุปแล้วพวกเขามารออาหารแบบไหนกันครับ
เมนูเด็ดคืออะไรนะครับ
ตามมาดูตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อครับ
เราตามเข้าไปจนถึงห้องครัวครับ
นี่ค่ะ
ก็พบว่ามีคนกำลังย่างอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ย่างอยู่บนเหล็กเสียบขนาดใหญ่นั่นเองครับ
โอ้ทำอะไรอยู่ล่ะครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ย่างย่างหมูอยู่ครับ
กว่าจะทำให้หนังหมูขนาดใหญ่สุกได้ ก็ต้องหมุนไปมาอยู่หลายครั้งครับ ระหว่างนั้นก็ต้องราดซอสไปด้วย ว่าแต่ว่ามันคือซอสอะไรเหรอครับ
ที่ทาอยู่นั่นอะไรล่ะครับ
อ๋อน้ำมันครับถ้าไม่ทามันจะไหม้หมดครับต้องทาไว้ครับ
ต้องทาน้ำมันไว้เพื่อให้หนังหมูไม่ไหม้และก็สุกทั่วถึงนี่เองแหละครับหลังจากย่าง สามสิบ นาทีจนสุกแล้ว ขั้นตอนการหั่นก็สำคัญนะครับ ก่อนอื่นต้องหั่นครึ่งตามแนวยาวครับ ตามด้วยเฉือนเอาเนื้อที่ติดอยู่กับหนังออกจนหมด หั่นอีกหน่อยให้เป็นชิ้นพอคำ แล้วก็จัดใส่จานครับ เพียงแค่นี้ก็ได้หนังหมูคอลลาเจน แคลอรี่ต่ำโปรตีนสูงแล้วครับ แม่ น่ารับประทานมากๆเลย
หนังหมูเนี่ยก็มีส่วนที่ดีต่อร่างกายนะคะ รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ
รสชาติที่กรุบกรอบ แถมยังดีต่อร่างกายแบบนี้ ชาวฮ่องกงไม่ว่าหญิงหรือชาย ต่างก็โปรดปรานกันมากครับ
กรอบค่ะ รสชาติดีมากเลย อืม
ถ้าอาหารฮ่องกงยังมีอยู่ คนที่นี่ก็จะแข็งแรง และอายุยืนมากขึ้นด้วยล่ะครับ
นี่แหละครับ ยาอายุวัฒนะ